สวัสดีครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับ หลายคนถามว่าผมหายไปไหนหลายวันนะ อันนี้เป็นภารกิจ ฉุกเฉินนะครับ ก็คือพาภรรยาไปคลอด ตอนนี้ ลูกสองละนะครับ กลายเป็นพ่อบ้านกลายเป็น พ่อลูกสองไปแล้วนะครับ คิดถึงท่านผู้ชมเหมือนกันนะ วันนี้เลยเอาเมนูที่แบบ อยากกินมานานในช่วงที่ภรรยาท้องนะครับ เพราะว่าเขาจะได้กลิ่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นการรบกวนเขาเนาะนะครับ วันนี้ก็เลยเอาเรื่องของ เนี่ยเห็นไหม เมนูที่ดังอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ หม่าล่านะฮะ เราจะลองเอามาทำในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ มาดูกันว่าเจ้าหม้อทอดเนี่ยมันจะทำได้เหมือนกับที่ร้านทำหรือเปล่าเนาะ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็น ที่เขาย่างขายกันนะครับ ขายหม่าล่ากันนะไม้ละ10 บาทเนี่ยนะครับ ใครอยากจะซื้อมาทำเองก็ได้นะ อยากกินอะไรก็ซื้อมาเสียบไม้อะไรเงี้ย แต่ทีนี้เราจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ในการ ทำหม่าล่าของเราเนี่ย อันนี้มีสติกเกอร์ไหม ไม่มีนะ พริกหม่าล่าเนี่ยหลายคนถามว่ามันไปซื้อที่ไหนนะครับ เราเข้าไปใน เวลาเราซื้อของ Shopee Lazada อะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้เขาก็มีขายนะ เขามีขายหมดเลยครับ ลอง search คำว่าพริกหม่าล่านะฮะ อันนี้ผมก็ใช้ของยี่ห้อเนี้ย นะครับ อันนี้ไม่ได้รับการสนับสนุนอะไรจากเขานะครับ <laughs> ผมจะใช้อยู่2ตัวนะฮะ เวลาเราซื้อของเราจะไปดูคอมเมนต์เนาะว่าเขาแบบ ยี่ห้อไหนอร่อยอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้มันจะเป็นคล้ายๆซอสอะ หม่าล่าซอสนะครับ ข้างในมันก็จะเป็นแบบเนี้ย ถ้าใครไม่มีตัวนี้นะครับ ก็อาจจะใช้น้ำมันหอย แทนก็ได้ นะ ผมทาเพราะว่าผมอยากจะให้พริกหม่าล่าเนี่ยมันติด นะฮะ ติดของที่เราจะเอาไปย่าง แล้วก็มีแปรงสักอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ทาไป เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่เลยนะ แล้วแต่ใส่เลยนะครับ พริกหม่าล่าเนี่ย ที่จริงเขาอ่านว่าอะไร หม่าล่านะฮะ บ้านเราก็ส่วนใหญ่จะเรียกว่าหม่าล่า <laughs> นะครับ หม่าล่านะฮะ มาจากจีน อย่างที่บอกนะครับ จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ ยี่ห้อที่คุณชอบนะครับ ทาเข้าไป บางคนชอบกินกระเจี๊ยบเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเอามาทำได้ อันนี้ก็ เห็ดเข็มทองพันเบคอน ใครจะเอาแต่เห็ดอย่างเดียวก็ได้นะ ผมทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองย้อนไปดูได้ เป็นไส้กรอกเป็นอะไรทำได้หมดนะครับ ชอบแบบไหนชอบอะไรก็เอามาทำได้หมดเลย ตัวนี้ผมต้องการทาให้มันแบบเคลือบๆนิดนึง เสร็จแล้วก็จะเป็นพริกตัวนี้นะครับ ซองเนี้ยเทออกมามันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ใส่เยอะก็เผ็ดนะครับ อันนี้ลองมาแล้วเผ็ดลิ้นชาจริงๆ ไม้ที่เขาเสียบไว้เนี่ยบางทีมันก็ยาวไปเนาะมันใส่หม้อทอดไม่ได้เพราะว่าหม้อทอดที่ผมจะใช้เนี่ยมันขนาดประมาณ 2.5 ลิตรนะครับเพราะฉะนั้นผมจะหักไม้ออกด้วยเพราะว่าให้มันใส่หม้อทอดได้ เหลือไว้ให้จับนิดนึงก็พอ เขาทำมาสำหรับ ย่างบนตะแกรงเนาะไอ้นี่ก็จะเอามาใส่หม้อทอด อ่ะเหลือไว้นิดนึง หวังว่ามันคงจะใส่ได้นะครับ ถ้าไม่อยากให้หม้อทอดเลอะนะครับ ควรจะมีเจ้ากระดาษฟอยล์ตัวเนี้ย ฮะติดบ้านไว้เลย อันนี้ใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันได้ไม่มีปัญหา นะครับ จับใส่เลยนะฮะ พอดีเป๊ะ ทับกันได้นะครับขอให้มีอากาศโปร่งๆนิดนึง ประมาณนี้เนาะ ใส่เข้าไป ผมจะใช้อุณหภูมิประมาณสัก180นะผมไม่อยากให้มันร้อนไปแล้วก็ไหม้แต่ข้างนอกอยากให้สุกข้างในด้วยอะไรเงี้ย นะฮะ ประมาณสักรวมๆแล้วน่าจะประมาณสัก 7-8 นาทีก็พอนะครับแต่ว่าเราสามารถเปิดดูได้เรื่อยๆนะ ฮะไม่จำเป็นต้องตั้งเวลาแล้วรอมันเด้งอย่างเดียวเพราะไม่งั้นบางทีของบางอย่างมันอาจจะไหม้ก็ได้ ผมตั้งไว้10แล้วกันนะถ้าโอเคเมื่อไหร่ผมก็จะพอแค่นั้น เทรงเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็คือ หม่าล่าที่ผมทำเมื่อกี้ในหม้อทอดไร้น้ำมัน สรุปเวลาก็คือ <coughs> ประมาณสัก 7-8 นาทีนะครับช่วงประมาณผ่านไปสัก5นาทีเนี่ยนะฮะผมตั้งอุณหภูมิไว้180องศาผมก็ไปพลิกทีหนึ่งไปพลิกเอา อีกด้านหนึ่งนะฮะตัวนี้มันจะสุกเร็วหน่อยเห็ดเข็มทองนะครับ5นาทีก็กินได้ละเห็ดเข็มทองเนี่ยนะฮะ อย่างอื่นๆมันก็คละเคล้ากันไปเนาะ หรือว่าเราจะไปเปิดดูบ่อยๆก็ได้นะครับอันไหนสุกแล้วก็ออกมานะครับไม่จำเป็นต้องตั้งเวลาแบบโห8นาทีก็ห้ามดึงออกมาเลยบางคนชะล่าใจเพราะว่าหม้อแต่ละรุ่น ความร้อนมันไม่เท่ากันนะครับในเพจในกลุ่มต่างๆที่แนะนำไว้เนี่ยเราก็ต้องเอามาปรับใช้นะฮะสามารถดึงดูได้เรื่อยๆเลยเอาจนที่เราพอใจอะนะครับอ่ะ อันนี้สุกหมดแล้วนะ ฮะเดี๋ยวลองชิมนี่ก่อน ได้ยินเสียงเห็ดไหม กรุบกรุบกรุบ อันนี้ก็เป็นหมูนะ สุกกำลังดีครับ ไส้กรอกชีส ความร้อนแรงของพริกหม่าล่าเนี่ยเพิ่มได้เลยนะครับเพราะเราทำเองเนาะ <laughs> จะใส่เท่าไหร่ก็ได้จะแบบหูชาเลยก็ได้นะครับอ่ะ อย่าลืมถ้าอยากให้ผมทำเมนูไหนเนี่ยนะฮะคอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับถ้าหากว่ามีเวลาเนี่ยจะไปทำมาให้จะไปหาสูตรมาให้ นะครับอันนี้เป็นเมนูง่ายๆที่เราทำเองที่บ้านได้อะนะครับนี้อัดอั้นมานานช่วง ภรรยาท้องเพราะเขาได้กินบางอย่างไม่ได้เนาะ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ ฝากกด Subscribe ให้พ่อบ้านงานครัวนิดนึงนะครับวันนี้สวัสดีครับ